เป็นคลังจุลินทรีย์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ โดยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือ ไบโอเทค สวทช จัดกิจกรรม Open House เปิดให้คณะสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชม ศูนย์ชีววัสดุประเทศไทย Thailand Bio Resource Research Center หรือ TBRC
เป็นคลังจุลินทรีย์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน มีการเก็บจุลินทรีย์ที่มีจำนวนมากที่สุด ไม่ใช่แค่จำนวนเท่านั้น แต่ยังหมายถึงเรื่องคุณภาพ เราเก็บรักษาตามมาตรฐานสากลนะคะ ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัว แล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของเชื้อโรคอย่างเดียว แต่เป็นสิ่งซึ่งนำมาใช้ประโยชน์ได้
TBRC เองเนี่ยเรามีภารกิจหลักในการรับฝากดูแลรักษาทรัพยากรจุลินทรีย์รวมถึงการให้บริการด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีการเก็บเชื้อจุลินทรีย์อยู่เกือบ หนึ่งแสน สายพันธุ์มากกว่า สี่พัน สปีชีส์สำหรับให้บริการหน่วยงานวิจัยต่างๆแล้วก็ภาคเอกชนนะครับ
ศูนย์ TBRC แห่งนี้พร้อมให้บริการด้านเทคโนโลยีชีวภาพอย่างครบวงจร ตั้งแต่การรับฝากและเก็บรักษาสายพันธุ์จุลินทรีย์ การคัดแยกและจำแนกชนิดของจุลินทรีย์ การวิเคราะห์ประชากรจุลินทรีย์ รวมไปถึงบริการอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ การเก็บรักษาและจัดการคลังจุลินทรีย์ด้วยวิธีต่างๆ
ห้องนี้นะคะเป็นห้องเก็บรักษาจุลินทรีย์โดยการแช่แข็งจุลินทรีย์ภายใต้ไอลิควิดไนโตรเจนเหลวนะคะ ซึ่งจะมีอุณหภูมิตั้งแต่ลบหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสถึงลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียส วิธีเก็บแบบนี้ค่ะ เราสามารถเก็บรักษาจุลินทรีย์ได้เป็น สิบถึงยี่สิบ ปีนะคะ เชื้อจุลินทรีย์ที่เหมาะที่จะเก็บวิธีนี้ก็จะเป็นพวกเชื้อราสร้างสปอร์นะคะ แบคทีเรียยีสต์
ห้องนี้เนี่ยจะเป็นอีกห้องหนึ่งสำหรับเก็บรักษาจุลินทรีย์นะคะ ก็จะเห็นว่ามีตู้แช่แข็ง แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ ตู้แช่แข็งก็คืออุณหภูมิลบแปดสิบองศาเซลเซียส อันนี้ที่เพิ่งออกมาจากตู้เย็นก็คือเป็นการเก็บโดยวิธีระเหยแห้งหรือ liquid drying ซึ่งอุณหภูมิในการเก็บเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า องศาเซลเซียส จุลินทรีย์เนี่ยค่ะจะถูกทำแห้งแล้วก็ใส่ไว้ในหลอดสุญญากาศ ไม่มีน้ำไม่มีอากาศ แล้วก็ไม่เจอแสง เพราะเราเก็บในตู้ทึบ จุลินทรีย์ก็จะมีชีวิตอยู่ได้เป็นเวลานาน ยี่สิบ ปี
เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง freeze dry design มาเฉพาะสำหรับงานเก็บรักษาสายพันธุ์จุลินทรีย์เราก็เอาหลอดเชื้อที่เราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาเสียบที่เครื่อง โดยเครื่องตัวนี้จะต้องทำความเย็นให้ได้อย่างน้อยคือต่ำกว่าลบสี่สิบองศาเซลเซียส แล้วก็จะมีปั๊มดูดอากาศออก เพราะว่าเราต้องการให้หลอดเป็นสุญญากาศ ให้เครื่องทำงานไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมง อย่างนี้ครับตัวอย่างเราแห้งพร้อมที่จะปิดหลอดสำหรับเอาไปใช้ หลังจากปิดหลอดแล้วก็จะมีขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพว่าจุลินทรีย์ที่เราเก็บด้วยวิธีนี้ยังรอดชีวิตไหมเป็นตัวเดิมที่เราเก็บไหมมีการปนเปื้อนด้วยจุลินทรีย์ชนิดอื่นหรือไม่
เครื่องตัวนี้มันจะประกอบไปด้วยเครื่องมือหลาย ๆ อย่างเอามาทดสอบดูว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่เรามีอยู่นั้นน่ะมันสามารถผลิตเอนไซม์ผลิตสารที่เราต้องการได้หรือเปล่า เครื่องมันก็ทำงานคล้าย ๆ เหมือนคนทำเนี่ยแหละครับ มีการดูดจ่ายสาร มีการเอาไปวัดปฏิกิริยา มีการเอาไปบ่มมาทำงานได้เร็ว แล้วก็ค่อนข้างแม่นยำอันนี้จะเป็นข้อดีของเครื่องนี้ครับ
ที่ผ่านมานักวิจัยไบโอเทคได้นำชีววัสดุจากคลังจุลินทรีย์แห่งนี้ไปพัฒนางานวิจัยให้ตอบโจทย์ผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมต่างๆ
สารพวกนี้ครับเราผลิตโดยใช้จุลินทรีย์ใน คลังจุลินทรีย์ไบโอเทคของเราเนี่ยแหละในการพัฒนาตัวเอนไซม์อย่างกรณีไซลิทอลเนี่ยเราก็มีจุลินทรีย์ในคลังจุลินทรีย์ไบโอเทคเนี่ยครับที่มันกินน้ำตาลที่เราสกัดออกมาได้จากชานอ้อยแล้วเปลี่ยนน้ำตาลจากชานอ้อยให้มันกลายไปเป็นไซลิทอลอันนี้เป็นตัวโครงสร้างของสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพใช้ในพวกยาพวกผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพพวกเครื่องสำอางมันก็จะเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนมากนะครับความสามารถของทีมนี้คือสามารถที่จะหาโครงสร้างของสารใหม่ๆได้อันนี้คือเอนไซม์ N-yeast นะครับใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอมีความสามารถในการเร่งปฏิกิริยาในการลอกแป้งลอกแว็กซ์เนี่ยในขั้นตอนเดียวนะครับอันนี้คือกลุ่มที่เป็นชีวภัณฑ์สำหรับการเกษตรก็มีกลุ่มที่เป็นทั้งจุลินทรีย์ที่กำจัดแมลงศัตรูพืชกำจัดเชื้อที่ทำให้เกิดโรคพืชแล้วก็จุลินทรีย์กลุ่มที่เพิ่มธาตุอาหารให้พืชก็จะมีหลากหลายกลุ่มนะครับมีทั้งรูปแบบที่ license ในภาคเอกชนนะครับแล้วก็รูปแบบที่ถ่ายทอดให้กลุ่มเกษตรกรไปผลิตใช้เองง่ายๆก็มีเหมือนกันนะครับ
ศูนย์ TBRC นับเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนและส่งเสริมโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจฐานชีวภาพ ซึ่งจะช่วยลดการนำเข้าชีววัสดุ และลดการพึ่งพาเทคโนโลยีชีวภาพจากต่างประเทศ เป็นการยกระดับและเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของอุตสาหกรรมชีวภาพไทย ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน
การดูแลกำกับในเรื่องความปลอดภัยทางชีวภาพของเราเป็นไปตามมาตรฐานสากล เพราะว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่เราทำ นอกจากใช้ในประเทศเราก็มองในเรื่องของตลาดส่งออก เพื่อสร้างเศรษฐกิจที่เข้มแข็งให้ประเทศด้วยเช่นกันค่ะ